ทดสอบเตาขอน เป็นการทดลองเผาครั้งที่ 2 นะครับ ครั้งแรกนี่มีรอยรั่วตรงฝา เราปรับใหม่ อันนี้เป็นการทดสอบครั้งที่ 2 นะครับ เตาขอนด้านบนนี่เป็นถังเหล็กหนา 3 มิล ด้านล่างเป็นถัง 200 ลิตร ทั่วไปเอาไว้ทำเป็นที่จุดไฟเฉย ความจริงจะมีฝาปิดด้านล่างนะครับ แต่เรายังไม่ได้ใส่ อันนี้อุณหภูมิในเตาอยู่ที่ 90 วัดที่จุดเดียวนะครับ ด้านหลัง เราต่อช่องควันออกมาจากถังอบ ต่อช่องควันออกมาจากถังอบ แล้วก็ลงไป ควันก็ไหลลงไป ตรงนี้จะเป็นช่องเปิดลงไป น้ำมันดินก็จะควบแน่นไหลลงถัง ส่วนแก๊สก็จะไหลมานี่ ขึ้นมานี่ แล้วก็เข้าไป หักมุมลงไปอยู่ใต้ท้องของเตาเพื่อเอาแก๊สไปจุดตนเอง ตรงนี้ช่องเปิดนี่จะสามารถปิดเปิดได้ สีควันตอนนี้เป็นสีควันของน้ำ อุณหภูมิในถังอบประมาณ 80 กว่า น้ำก็เริ่มออก สนใจก็ติดตามแล้วกันนะครับ เตาขอน